สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ เข้าสู่รายการ RTV SPECIAL ค่ะ คุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะแจ็คมีแขกรับเชิญพิเศษค่ะ มาบุกถึงสตู RTV ของเราเลยทีเดียวค่ะ กับรายการ RTV Special นะคะ ว่าแต่ว่าเขาเป็นใครนั้น แล้วก็รวมไปถึงขั้นนี้นะคะ จะมีงานอะไรค่ะ มานำเสนอให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันนะคะ เรามาทำความรู้จักกับพี่จารุวรรณกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะพี่จารุวรรณค่ะแนะนำตัวเองอีกสักรอบหนึ่งหน่อยค่ะ
ค่ะ ชื่อจารุวรรณงาพานิชวัฒน์นะคะ เป็นผู้จัดการการตลาดศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าอุบลราชธานีค่ะ เรียกสั้นๆว่าวันก็ได้ค่ะ
ค่ะพี่วันค่ะวันนี้พี่วันมาบุกถึงสตู
ค่ะ
RTV เลยพี่วันมาทำอะไรเนี่ย
ค่ะ วันนี้อยากจะมาประชาสัมพันธ์กิจกรรมที่ทางศูนย์การค้าจัดขึ้น
ค่ะ อือฮึ
แล้วก็ถือว่าเป็นงานที่อยากจะให้เอ่อพ่อแม่พี่น้องชาวอุบลนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จังหวัดใกล้เคียงมาร่วมสนุกกันนะคะ
ค่ะงานนี้มีชื่อว่างานอะไรคะ
งานมหัศจรรย์ดินแดนมหาสนุกค่ะ
ว้าวแล้วงานมหัศจรรย์ดินแดนมหาสนุกเนี่ยเกิดขึ้นได้ยังไงคะวัตถุประสงค์ของงานนี้เป็นยังไงบ้าง
ค่ะจริงๆแล้วทางศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าทุกสาขานะคะรวมมาถึงที่สาขาอุบลราชธานีด้วยเนี่ยเรามีนโยบายอยู่แล้วว่าอยากจะสร้างประสบการณ์ดีๆให้กับลูกค้าที่มาใช้บริการแล้วก็สร้างอะไรเป็นแปลกใหม่ให้กับลูกค้าได้สัมผัส
อือฮึ ค่ะ อือฮึ ค่ะ ค่ะ
ร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วครั้งนี้เนี่ยก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เรานำเอางานดีๆ
ค่ะ อือฮึ
งานที่เป็นการเนรมิตศูนย์การค้าให้เป็นสวนสนุกมาไว้ในศูนย์การค้าเลย
โอ้ เรียกได้ว่าเอาสวนสนุกมาไว้ในห้างสรรพสินค้าเอามาไว้ในศูนย์การค้าให้ทุกคนได้มีค่วามรู้สึกว่าฉันกำลังมาเที่ยวในสวนสนุกนะ
ใช่ ใช ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วงานจัดขึ้นเนี่ยวันที่เท่าไหร่บ้างคะ
เอ่อ งานจะจัดขึ้นวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง วันที่ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง นะคะตุลาคมค่ะ
ค่ะ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ตุลาคมแล้วครั้งนี้เป็นครั้งที่เท่าไหร่ละคะ
ใช่ค่ะ เป็นครั้งแรกเลย
ครั้งแรกเลยรู้สึกยังไงบ้างเล่าให้เราฟังหน่อยค่ะกับการเอาสวนสนุกมาไว้ในห้างสรรพสินค้าครั้งแรก
ใช่ ค่ะ คือต้องบอกก่อนว่ามันมีความอลังการในตัว เพราะว่าเราอย่างที่บอกว่า
ใช่เพราะว่ายกยกชิงช้าสวรรค์เข้ามา
ใช่ ใช่ แล้วก็เรา
แบบนี้เลย
ใช่ค่ะ เราเนรมิต
ค่ะ
ลานอควาเรียมในศูนย์การค้าเราให้เป็นสวนสนุกนะคะแล้วเรามีความอลังการพิเศษก็คือว่าเรายกชิงช้าสวรรค์จริงๆที่คนสามารถนั่งได้จริงๆ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อือฮึ เทียบได้ว่าของจริงเลย
ใช่ค่ะ
เราสามารถนั่งชิงช้าสวรรค์พร้อมกับนั่งแอร์เย็นๆในห้างสรรพสิ่นค้า
ใช่ ใช ได้เลย แล้วเราจัดเป็นครั้งแรกในประเทศไทย
ค่ะ โอ้
ใช่ ไม่เคยมีที่ไหนจัดมาก่อน
งั้นก็แสดงว่าชาวอุบลนะคะคุณผู้ชมจะได้นั่งชิงช้าสวรรค์ในศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าอุบลราชธานี
ใช่ค่ะ ใช่
ครั้งแรกเช่นเดียวกัน
ใช่ ครั้งแรกในประเทศไทยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ก็มีกิจกรรมการละเล่นมากมายให้ลูกค้าได้สัมผัส
อือฮึ แล้วกิจกรรมพิเศษพิเศษมีอะไรบ้างคะ
เออ กิจกรรมพิเศษนะคะ ก็จะมีพวก คือเรานึกสภาพถึง งานวัดเมืองนอกที่เป็น circus นะคะ
อ๋ อ ค่ะ
นั่นแหละก็จะมียกมาไว้ที่นี่หมดเลยไม่ว่าจะเป็นโบโซใช่โบโซ
มีโบโซมีนู่นนี่นั่น
juggling ตัวตลกต่างๆที่จะมา
ค่ะ อือฮึ
มอบความสุขให้กับน้องๆแจกลูกโป่งแล้วก็ตัวบิดลูกโป่ง
ค่ะ อ๋อเราจะมีทำแจกเด็กๆตลอดทั้งงาน
ใช่ทำแจกเด็กๆแล้วก็เด็กๆสามารถบิดมาสอนมาแบบเขาจะมีคนสอนมาเรียนรู้ได้แล้วก็บิดเอากลับบ้านไปเลย
ค่ะ อ๋อก็คือมาเรียนรู้ได้ ค่ะ อ๋อก็เรียกได้ว่างานนี้
อะไรอย่างนี้ ค่ะ
ทั้งความสนุกเพลิดเพลินแถมยังได้ร่วมกิจกรรมกับทางศูนย์การค้าด้วยและก็ได้ร่วมกิจกรรมกับงานด้วย
ใช่ ใช่ใช่แล้วแล้วนอกใช่แล้วนอกจากนั้นนะคะก็จะมีเกมเกมปาโป่งปาเป้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราได้
อือฮึ เหมือนงานวัดยกงานวัดมาเลย
เหมือนใช่แต่ว่าเป็นสไตล์แบบตะวันตกนิดหนึ่งใช่ฝรั่งหน่อยแล้วก็มีเอ่อไฮไลท์พิเศษ
ค่ะ งานวัดฝรั่งหน่อย ค่ะ อือฮึ
สำหรับคนที่ชอบสุนัขสัตว์เลี้ยง
อ๋อค่ะ
ใช่ก็จะมีแบบการแสดงของสัตว์เลี้ยงน่ารักพวกสุนัขโชว์อะไร dog show ใช
อือฮึ มี dog show ด้วยค่ะแล้ว dog show อย่างเงี้ยค่ะเรามีการเตรียมยังไงกันบ้างคะแบบอย่างอย่างสัตว์บางประเภทอย่างเงี้ยอย่างสุนัขอย่างเงี้ยไม่
่
เรียกได้ว่าเขาเรียกว่าฟังยากอะไรเงี้ยใช
ก็ยากเนาะ
่
เออสุนัขต่างๆพวกเนี้ยใช่เขาก็จะมีความสามารถแตกต่างกันไอ้ตัวเล็กๆก็จะแบบว่าเออชอบกระโดดกระโดดลอดห่วงยางบ้างอะไรอย่างเงี้ยทำตามคำสั่งซึ่งซึ่งเดี๋ยวไปดูงานวันนั้นกันว่าว่าเขาจะสามารถทำอะไรได้บ้าง
แต่ละพันธุ์อย่างเงี้ยไม่เหมือนกันนะ อือฮึค่ะ จิ้ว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 ค่ะ ค่ะอือฮึ ค่ะ อ๋อก็จะมีแบบว่าโชว์ต่างๆแล้วพวกขบวนคาร์นิวัลล่ะคะ
นะคะ เออ carnival เนี่ยก็จะมีอย่างที่บอกไปว่าจะมีตัว
อือฮึ
juggling ตัวเอ่อตลกขายาวมีโบโซที่จะเดินไปรอบศูนย์การค้าเพื่อได้
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ก็คือเดินทั่วห้างเลย
เดินทั่วศูนย์การค้าเลยนะคะแล้วก็แจกแจกลูกโป่ง
ศูนย์การค้าค่ะ อ๋อ
อ่าแจกของให้กับน้องๆที่มาเพราะว่า
ค่ะ ทุกคนที่เข้าศูนย์การค้าจะได้มีส่วนร่วมกับกิจกรรมนี้ทุกคนเลย
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะใช่
ค่ะในงานวันนั้น สิบเอ็ดสิบสอง
ใช่ ใช่
ค่ะ
วันที่สิบสิบเอ็ดสิบสองใช่ค่ะตุลา
สิบสิบเอ็ดสิบสองค่ะทั้งสามวันนี้นะคะ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะนี้
อือหือ สามวันนี้ทุกคนจะได้มีส่วนร่วมหมด
ใช่ค่ะ
การเตรียมงานเป็นยังไงบ้างไปถึงไหนแล้วคะ
เออ ถ้าสมมุติว่าเรานึกภาพ
อือหือ
ของชิงช้าสวรรค์เนี่ย
ค่ะ
เราก็คิดถึงว่าเป็นโครงเหล็กใหญ่ๆแล้วครั้งเนี้ยชิงช้าสวรรค์ที่เราเอาเข้ามาในศูนย์การค้าเนี่ยคือสูงเก้าเมตร
ใช่ โอ
นะคะลองคิดดูว่าน้ำหนักมันจะเท่าไหร่เพราะว่ามันคนขึ้นได้จริงๆ
้ ค่ะ การการเคลื่อนย้ายแบบ
ใช่แล้วคนขึ้นได้จริงๆนะคะไม่ได้ไม่ไม่ได้แบบว่าโชว์เฉยๆ
ค่ะ มีมีกี่กระเช้าอะคะ
มีเก้าสิบสองกระเช้าค่ะเก้าสูงเก้าเมตรเอ่อตัวนี้เนี่ยเราก็จะดูเรื่องความปลอดภัย
สิบสองกระเช้าอือหืออือหือ ค่ะ
ในเรื่องของการวางพื้นที่เพราะว่ามันต้องรับน้ำหนัก
อ๋อ ใช
สามตั่นเงี้ยชิงช้าสวรรค์ตัวเนี้ย
อ๋อ ค่ะ
หนักสามตันจะวางพื้นที่ยังไงต้องแบ่งแบ่งน้ำหนักของของของการวางยังไงบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็จะยากค่อนข้างยากเหมือนกัน
แล้ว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 กิจกรรมอย่างอื่นแบบว่าเครื่องเล่นอย่างอื่นล่ะคะ
เอ่อเครื่องเล่นอย่างอื่นเนี่ยจะมีพวกเป็นเกมมากกว่าเพราะเรามีชิงช้าสวรรค์ที่เป็นไฮไลท์ละ
อ๋อ ค่ะจะมีบูธต่างๆซุ้มต่างๆไว้ไว้ให้ไว้ให้ชาวอุบลได้มาร่วมกิจกรรม
ใช่ ใช่ปาโป่ง ใช่ค่ะ ใช่ค่ะปาโป่งยิงปืนอะไรเงี้ยแล้วก็มีออกร้าน
อ๋อ ค่ะ
พวกร้านค้าในศูนย์การค้าที่เป็นไอศครีมเป็นชานมอะไรเงี้ยค่ะป๊อปคอร์นอะไรเงี้ยก็ก็ไปที่นั่น
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ ตอนนี้พื้นที่ในในศูนย์การค้าเซ็นทรัลนี่แบบว่ากำลังแบบว่าง่วนอยู่กับการจัดงานอยู่เลยทีเดียวค่ะ
ค่ะ ตาเตรียมกันเลยใช่ค่ะใช่แล้วค่ะ
งานไปถึงไหนแล้วคะ
เอ่อตอนนี้ประมาณ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้านี่ขี้โม้
โอ้โหพร้อมมาก <laughs> ค่ะ
<laughs> คือพร้อมมากเพราะว่าเราเตรียมงานนี้ค่อนข้างนาน
อือหือ
นะคะใช้เวลาค่อนข้างนาน
ปัญหาอุปสรรคล่ะคะ
ปัญหาอุปสรรคเหรอคะจริงๆแล้วมัน มันแก้ได้หมด
ค่ะ
อ่า ปัญหาอุปสรรคมัน
เตรียมงานยากไหม
ยากอย่างที่บอกแหละ
สนุกไหม
แล้วแต่เราสนุก
ค่ะ สนุกยังไงบ้างเล่าให้เราฟังหน่อย
เราสนุกที่ เราสนุกที่เราคิดงานเพื่อให้พี่น้องประชาชน
ค่ะ อือฮึ
ชาวอุบลได้ได้
ค่ะ
ได้สนุกกับเราอะนะคะ อย่างเช่นเราก็ คือเรามีไอเดียว่าเราจะทำยังไงดี เราอยากทำอะไรแปลกๆใหม่ๆอะไรเงี้ย
อือฮึ
เข้ามาในศูนย์การค้า
ค่ะ อือฮึ
นอกจากนั้นน่ะ คือพิเศษตรงที่มันสนุกอีกอย่างหนึ่งคือ เรามีพิธีเปิดวันที่ สิบเอ็ด
อ๋อพิธีเปิดต้องยิ่งใหญ่
ใช่ไหมคะ อ่า ใช่เราก็ได้รับเกียรติจากท่านผู้ว่า
ค่ะ ค่ะ
มาร่วมงานด้วยแล้วก็เราก็เห็นว่างานนี้เป็นสไตล์
อือฮึ
circus แฟนซี
ค่ะ
เราก็เชิญเซเลบเมืองนะคะ
อ๋อ
เชิญเซเลบเมืองที่ที่มีชื่อเสียง
แล้วต้องแต่งตัวแบบแฟนซีอ๋
ใช่แต่งตัวแฟนซีตรงนี้แหละค่ะ
อ
ก็จะเป็น
ค่ะ
สิ่งที่แบบเออสนุกไฮไลท์ของงานอีกหนึ่ง
ก็จะเป็นไฮไลท์ของงานอีกอย่าง ไฮไลท์แต่ละไฮไลท์มีอะไรบ้างคะ
เรื่อง
แล้วก็รวมไปถึงแบบว่าการเปิดงานด้วยอย่างเงี้ยความยิ่งใหญ่มีอะไรบ้างเล่าให้เราฟังหน่อยค่ะ
ค่ะ ค่ะ เออ อย่างนี้ก่อน เรามาแยกกัน สามวันจะไม่เหมือนกัน
อ้าว แต่ละตารางของสามวันนี้ไม่เหมือนกันเลยเอาวันแรกก่อนเลยค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ คือวันแรกเนี่ย วันแรกเนี่ย จริงๆแล้วกิจกรรมของเราจะมี standard อยู่ คือมาตรฐานของกิจกรรมอยู่คือชิงช้าสวรรค์เกม
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
แล้วก็ออกร้าน
อ๋อ
นะคะ แล้วก็จักริงโบโซ
ค่ะอันนี้คือมีทั้งวัน
อันนี้มีอยู่แล้วใช่ค่ะ แล้วก็วัน วันศุกร์เนี่ย วันแรกเนี่ย
ค่ะ
เราจะมีมายากล
อ๋อมายากล
ซึ่งมายากลเนี่ยจะไม่ได้อยู่บนเวทีอย่างเดียวจะลงมาใกล้ชิดกับ
ค่ะ อ๋อ เรียกได้ว่าแบบว่าคลุกคลีมาก
น้องๆด้วย ใช่ จะแบบว่าให้มาลองเล่นกันถึงตัวเลยอะไรเงี้ยเพราะว่าเรามองว่าเด็กๆน่าจะเยอะ
ถึงตัวเลย อือฮึ
เพราะว่าเป็นช่วงปิดเทอมด้วยนะคะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
ส่วนวันที่ สิบเอ็ด เป็นวันพิธีที่แบบเป็นพิธีเปิด เราก็จะมีผู้ใหญ่มา
อ๋อค่ะ
อันนี้
แล้วเป็นวันหยุดด้วย
ใช่เป็นวันหยุดด้วย
อือฮึ
คือมันจะมีแบบเมื่อกี้ รายละเอียดแบบเมื่อกี้เลยนะคะแต่ว่าจะเพิ่มเติมในเรื่องของแฟชั่นโชว์
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ด็อกโชว์เข้ามา
อ๋อ อ๋อ ด็อกโชว์เราต้องเตรียมงาน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
ส่วนวันที่ สิบสอง วันสุดท้ายนะคะ
อือฮึ
เราก็จะมีกิจกรรมที่เป็น เอ่อ ให้กับวัยรุ่นเพิ่มขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่ง
มีกิจกรรมอะไรพิเศษพิเศษอีกคะ
ใช่คือวันที่ สิบสอง เนี่ย จะไม่มีอย่างเดียว ก็คือไม่มีแฟชั่นโชว์
ค่ะ
แต่จะเปลี่ยนจากแฟชั่นโชว์เป็นมินิคอนเสิร์ต
อ๋อ มีมินิคอนเสิร์ตด้วย
ใช
มีใค่รอะไรยังไง
จากจากหนุ่มๆ
อือฮึ
ของค่ายบิ๊ก
อ๋อ Big Channel
ใช่ Big Channel นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
หนุ่มๆ เดี๋ยวก็ไปพบกับมินิคอนเสิร์ตของเขาได้ในวันที่
ใช่ใครที่
สิบสอง
ใช่ค่ะใครที่เป็นแฟนคลับก็อย่าลืมไปเชียร์ด้วยนะคะ
ค่ะ
ถือป้ายฟงป้ายไฟอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
ไปเชียร์ไปให้กำลังใจเขากันนะคะ
ค่ะ ค่ะ แล้วอย่างชิงช้าสวรรค์เนี่ย วันหนึ่งกี่รอบ
ค่ะ
หรือว่าตลอดทั้งวันเลย
ค่ะ เอ่อ รอบในรอบกิจกรรมเนี่ยจะมีวันละสามรอบนะคะวันละสามรอบ
อือฮึ วันละสามรอบค่ะ
รอบแรกเนี่ย สิบเอ็ดโมงนะคะ รอบที่สองบ่ายสาม แล้วก็รอบที่สามเนี่ย ห้าโมงเย็นนะคะเป็นอย่างเงี้ย
อ๋อ ก็จะแบ่งเป็นสามรอบ
อ่า ทุกวันเลยนะคะ
ค่ะกิจกรรมต่างๆ
ทั้งสามวันเลย
จะมีสามรอบด้วยกันแล้วแต่เวลา
ใช่ค่ะ
แล้วก็รวมไปถึงชิงช้าสวรรค์
ใช่ค่ะ ใช่
ปาโป่ง หรือไม่ก็กิจกรรมอื่นๆภายในงาน
ค่ะ ค่ะ อย่างมี มีคนถามว่าจะอันตรายไหมชิงช้าสวรรค์ขึ้นได้จริงหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อือฮึ ใช่ใช่ใช่ค่ะ
เราบอกว่าขอบอกเลยว่าขึ้นได้จริงนะคะ แล้วก็ไม่อันตราย
ค่ะ
เพราะว่าทางศูนย์การค้าของเราเนี่ยห่วงเรื่องความปลอดภัยอยู่แล้วนะคะแล้วก็เราจะมีใช่
อือฮึ ที่นี่แบบว่า ความความปลอดภัยต้องมาก่อน
ใช่แล้วก็ เราจะมีกฎเกณฑ์ของการให้ให้บริการอยู่แล้วว่าอย่างขึ้นหนึ่งกระเช้าเนี่ยขึ้นได้สองท่าน
อ่าฮะ ค่ะ อ๋อค่ะ
น้ำหนักไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลคนเป็นโรคหัวใจห้ามขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อ๋อ อย่างแจ็คก็ขึ้นได้สองคนเราก็นั่งด้วยกันได้
ใช่ถ้าเด็กก็ต้องมีผู้ปกครองขึ้นด้วยเงี้ยค่ะเราก็จะมีข้อจำกัดไว้
ค่ะ อือฮึก็คือว่า ค่อนข้างที่จะรัดกุมในเรื่องของการรักษาความปลอดภัยด้วยแล้วก็ระมัดระวังเป็นพิเศษ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะอยากให้ฝากถึงงานหน่อยค่ะเชิญชวนชาวอุบลมาเที่ยวงานนี้กันเยอะๆเลยฝากเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะก็ขอฝากงานมหัศจรรย์ดินแดนมหาสนุกนะคะช่วงวันที่ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ตุลาคมนี้นะคะเอ่ออยากจะให้พ่อแม่พี่น้องชาวอุบลและจังหวัดใกล้เคียงนะคะไปร่วมกิจกรรมกันมากๆนะสนุกแน่นอนค่ะยิน confirm เลยเพราะว่าเราจะพบกับเอ่อชิงช้าสวรรค์ที่วางตั้งอยู่ในศูนย์การค้านะคะเนรมิตพื้นที่กิจกรรมทั้งหมดให้เป็นเหมือนเอ่องานวัดฝรั่งหรือ
อือฮึ
circus นั่นเองนะคะก็อยากให้ไปร่วมกิจกรรมกันเยอะๆนะคะค่ะ
ค่ะ ค่ะขอถามอีกนิดนึงถ้าสมมติว่าเราอยากนั่งชิงช้าสวรรค์หรือว่าร่วมกิจกรรมต่างๆเนี่ยค่ะเราต้องซื้อบัตรซื้อคูปองหรือว่ายังไงบ้างคะ
ค่ะสำหรับการร่วมนั่งเล่นบนชิงช้าสวรรค์เนี่ยเพียงแค่ลูกค้าซื้อสินค้าภายในศูนย์การค้าเนี่ยครบสองร้อยบาทก็ขึ้นได้เลยหนึ่งรอบนะคะหรือว่าถ้าลูกค้าเป็นสมาชิก
อือฮึ อ๋อซื้ออะไรก็ได้
The One Card นะคะก็โชว์
ค่ะ
The One Card แล้วก็ขึ้นได้เลย
ถ้าลูกค้าเป็นสมาชิก The One Card แค่โชว์บัตร
ใช่ค่ะ
คุณก็สามารถใช้สิทธินั้นทันทีหรือช้อปปิ้งในห้างสรรพสินค้า
ใช่ค่ะ ก็สองร้อยบาท
ครบสองร้อยบาท
อืม
แล้วก็เอาใบเสร็จรับเงินมาโชว์
ใช่ค่ะมาโชว์ค่ะ
แล้วก็ขึ้นได้เลย
ใช่ค่ะ
ค่ะอันนี้ง่ายๆนะคะคุณผู้ชมค่ะเชื่อแน่นอนค่ะว่าคุณผู้ชมนะคะห้ามพลาดแน่นอนค่ะกับวันที่สิบ สิบเอ็ดและสิบสองที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าอุบลราชธานีนะคะวันนี้ขอบคุณพี่วันมากๆเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
และเดี๋ยวครั้งหน้านะคะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมค่ะไป special ที่ไหนอีกต้องติดตามรับรองว่างานนี้นะคะเจอแจ็คแน่นอนค่ะและเดี๋ยวครั้งหน้าค่ะเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่กับ RTV Special วันนี้แจ็คและพี่วันต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ